ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับไอกันอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้ก็มีกับ Roblox ใน map ขุดเหมืองขุดดินขุดทำไมขุดไม่รู้ขุดต่อไปเลยดีกว่าค่ะทุกคน อ่า ก็วันนี้นะคะไอจะมารับจ้างขุดดินขุดสมบัตินะคะ ทุกคนได้ข่าวว่าแถวนี้น่ะ ขุดไปเรื่อยๆนะคะ จะเจอกล่องสมบัติด้วยล่ะ เออ มันก็เลยแบบว่าเกิดแบบความน่าสนใจของเราขึ้นมานะคะ ทุกคน ก็คือเราทำร้านหมูกระทะมันยังไม่พอใจหรอทุกคน เออ เรามาขุดดินหาสมบัติต่อเพื่อแบบเพิ่มรายได้ให้เราดีกว่าเนาะ พอดีช่วงนี้แบบว่าช็อตหน้าเงินเลยประมาณนี้นะคะ ทุกคน เออ ได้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 แล้วเนี่ยหมอนี่ทำอะไรเนี่ย auto click ใช่ปะเนี่ย โอ้โห ดูสิ ขุดขุดขุดก็คือแบบว่าเฉาะตัวฉันไปแล้ว โอ้ย บอกเลย ถ้าจะใช้ auto click หรอ ฉันก็มี auto click เหมือนกันอย่าก็เกมนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นการแบบว่าคลิกไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนเพื่อเป็นการเพิ่มพลังในการแบบว่าขุดของเรานะคะ ทุกคนเนี่ยมันก็จะมีแบบตัวเลขเด้งขึ้นมาตัวนี้เห็นไหมเห็นไหมแล้วดูสิทุกคนดูหลุมตรงนี้ ใครพากันขุดหลุมแบบนี้นะขุดดูไม่สวยงามเลยดูขัดใจไปหมด โอเคป่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาสมบัติกันเลยนี่กระเป๋าเรานะคะ มันเก็บได้อยู่ประมาณ สองพัน นะคะ ทุกคน อุ้ยนี่ไง มีกล่องสมบัติตรงนี้ โอ้โห กล่องสมบัติ หนึ่งเค เอ้ย เอ้ย ขุดขุดขุดเลยนี่ขุดฟาดฟาดเสียงเป้งเป้งเอ้ยอุ้ยได้เงินมา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน แล้วก็ได้ค้อนมาด้วยทุกคน โอ้ my god อุ้ยอยากลองใช้ค้อนอะใช้ได้ไหมอะเฮ้ยมันใช้ได้นี่ไงไหนดูซิขอฉันใช้ค้อนนี่โอ้โหค้อนทุบแรงมากแม่ทุบแรงมากนี่ทุบทุบนี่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 อุ้ยเจอสมบัติอีกแล้วอุ้ยอ้าว
เป้ของคุณเต็มแล้วซื้อกระเป๋าเป้สะพายหลังให้ใหญ่ขึ้นสิเราจะได้แบบขนทรายเข้าไปได้เยอะๆ
โอ้ขายตรงอีกแล้วโอ้กำลังเพลินๆเลยต้องมานั่งแบบซื้อเป้อีกเหรอเนี่ยตายแล้วนี่ฉันต้องไปเก็บเงินก่อนนะเนี่ยโอเคเราเอาดินทั้งหมดไปขายกันเลยดีกว่าทุกคนอ่ะขายนี่ได้เงินมาอุ้ยรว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 ยบอกเลยว่ารวยเพิ่มทุนกับธุรกิจร้านเนื้อย่างของเราน่าจะรวยมากเลยนะคะทุกคนอ่าลงไปอีกอุ้ยอยากรู้จังเลย <laughs> ใครขุดลึกจังโอ้ยอุ้ยอุ้ย ลึกเติบเลยนะทุกคนดูสิลึกมากเมื่อกี้เจอทั้งแบบกล่องม่วงกล่องอะไรอ่ะใครขุดเงี้ยโอ้ยอุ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 ้ยเจอกล่องเจอกล่องออร่าสีม่วงด้วยออร่าสีม่วงโอ้โหยิ่งลึกยิ่งทุบยากทุกคนดูสิทุบไม่แตกเลยอ้าวเป้เต็มอีกแล้วโอ้ยยังไม่ได้นานได้ทำอะไรเลยเป้เต็มแล้วอะแล้วก็นะทุกคนนี่มีสุ่มกาชาสัตว์เลี้ยงด้วยเออมันแบบว่าเกมนี้มันพลาดไม่ได้นะคะทุกคนมันต้องมีแบบว่าสัตว์เลี้ยงคอยขุดช่วยเรานะคะโอเคเดี๋ยวเราจะมาขุดอ่าแถวๆด้านบนก่อนกันเลยดีกว่าเพราะว่าถ้าเราแบบว่าลงไปลึกๆมันอาจจะได้แบบแบบเงินน้อยหรือว่าแบบอะไรสักอย่างนะคะทุกคนแต่ว่ากระเป๋ามันก็เต็มเร็วนะมันก็จะได้ขึ้นมาเร็วๆแล้วเราก็จะได้เงินเร็วอ่ะเออมันก็ลงไปลึกๆอะถูกต้องแหละเออขอโดดลงไปหน่อยจ้าจะอะไรดีโมลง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 ไปลงไปอีกลงไปวิ่อุ้ยนี่ไงมันมีแบบความลึกบอกด้วยว่าเราขุดลึกลงไปถึงไหนอืดลงลงไปโอ้โหอุ้ยกล่องทองออร่าทองโอ้โหเห็นแล้วแบบ น้ำลายแตกโอเคเงินได้ ห้าพัน แล้วปุ๊บแล้วเราก็ไปซื้อกระเป๋าเพิ่มกันเลยดีกว่าเอายังไม่ถึงนี่หว่า
One eternity later.
คลิปไวเหมือนโกหกนะคะทุกคนตอนนี้เราก็มีพลังอยู่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน นะคะกับเงินมีทั้งหมด เก้า ล้านนะคะทุกคนแล้วก็เราได้แบบว่าที่ขุดม่วงมาแล้วด้วยเนาะโอเคตอนนี้ก็คือเราได้แบบว่าคลิกแบบอัตโนมัตินะคะทุกคนแล้วตอนนี้เราก็มีเงินอยู่ทั้งหมดเก้าล้านเราจะซื้อสัตว์เลี้ยงนะคะทุกคนโอ้โหตู้นี้ก็แค่แบบว่าในราคาหนึ่งแสนบาทไม่อยากได้รู้สึกแบบอยากได้ราคาแปดแสนนะทุกคนเออดูสิเออขอตัวที่เป็นแบบระดับแบบเอาหายากก็ได้เอาตั้งแต่หายากมหากาพย์กับตำนานนะขึ้นไปนะคะทุกคนอยากได้อะเออขอลองกดหน่อยนะจ๊ะอึโอเคไหนดูซิจะได้ตัวดีๆไหมเออได้แมวมาตัวหนึ่งจ้ะทุกคนเออได้แมวมาอีกแล้วโอ้ยทำไมออกแต่แมวอ่ะ หุยหุยหุยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยระดับตำนานเปล่าเฮ้ยเราเราได้พึ่งทุกคนเฮ้ยเฮ้ยดีโชคดีเลิศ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 ที่สุดเออเอาอีกเอาอีกสักตัวหนึ่งได้ไหมเอาอีกสักตัวหนึ่งสักตัวหนึ่งสักตัวหนึ่งเออเงินเหลือเหลือเงินเหลือเฟือเปิดไปเรื่อยๆเปิดไปเรื่อยๆ
อึดโอ้โหได้คิตตี้อีกแล้ว
วิแกมันมันเลิศมันเลิศมันสับเปิดมาก็คือแบบว่ามันอยู่ในระดับอะไรอ่ะเออระดับตำนานทุกคนอ่ะ เมื่อกี้บ่นว่าอยากได้ระดับตำนานได้แล้วทุกคนเออเลิศเออโอเคล่ะถ้าเรามีสัตว์เลี้ยงขุดช่วยใช่ปะมันจะขุดได้ดีขึ้นไหมอุ้ย damage เจ็ดเจ็ดหมื่นเลยเมื่อกี้ที่เราแบบว่าไม่มียังไม่มีสัตว์เลี้ยงนะคะทุกคน damage อยู่มันอยู่ประมาณที่ห้าหมื่นกว่าอุ้ยเลิศเลิศไม่ไหว เอาล่ะขุดลงไปเรื่อยๆขุดต่อไปขุดต่อไปโอเคได้แอคมาอุ้ยตรงนี้กล่องสมบัติเยอะกล่องสมบัติเยอะขอขุดหน่อยละกันเออกล่องสมบัติเยอะแบบนี้ก็ต้องขุดสิไม่ขุดก็ไม่ได้เปล่าอุ้ยมันเยอะจังเลยแล้วทำไมพวกนี้ไม่เข้ากระเป๋าเราอะกระเป๋าเราเต็มหรอเออกระเป๋าเราเต็มด้วยจริงๆทุกคนเอ่อเดี๋ยวต้องขายก่อนละกันอึบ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 ของสีฟ้าฉันไม่อยากได้ละฉันอยากได้ของสีม่วงแรๆทั้งนั้นอุ้ยตรงนี้ได้เหมืองเหมืองกล่องเหมืองกล่องเหมืองกล่องโอ้โหอุ้ยกระเป๋าเต็มแล้วเสียดายจังเราตอนนี้เรามีเงินอยู่ทั้งหมดเก้าล้านใช่ปะถ้าเราเราแบบขายที่อยู่ในกระเป๋านี้จะได้เท่าไหร่อึบไหนดูซิจำนวนเงินโอ้ยได้มาประมาณสองล้านนะคะทุกคนตอนนี้จำนวนเงินเราเพิ่มมาสิบเอ็ดล้านแล้ว
แล้วก็มันมีแบบฟังก์ชันที่แบบว่าคุณต้องการที่จะเกิดใหม่หรือไม่และพลังขุดของคุณและเหรียญจะถูก reset
เริ่มคิดหนักแล้วสิทุกคนแต่ว่าถ้าเราจุติใช่ปะมันก็จะแบบพลังแบบแรงขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยทุกคนแต่แบบก่อนที่เราจะจุติเราขอเอาเงินแบบซื้อสัตว์เลี้ยงก่อนได้ไหมอะสักครู่หนึ่งเนาะรู้สึกเสียดายเงินเออ
A few inches later.
แกหลังจากที่ฉันจุติเว้ยแล้วคราวนี้นะฉันก็แบบว่าขุดดินเล่นๆใช่ปะเพื่อฟาร์มแบบเก็บเงินเก็บเลเวลนะเพื่อที่จะได้แบบว่าไปปลดล็อกเกาะอื่นแก ฉันได้เครื่องตัดหญ้ามาเว้ยแล้วแบบมันแบบอยู่ในระดับสีส้มอ่ะแกคือแบบเลิศดูสิแต่ทำไมดูถ้ามันดูแบบไม่เหมือนขุดเลยถ้ามันดูเหมือนแบบกวาดพื้นเลยทุกคนดูสิเออแบบกวาดกวาดเออไงลองดูซิว่ามันจะแรงแบบสมแบบระดับมันไหมอุ๊ยแป๊บเดียวเองหรอเงินเต็มอ๋อฉันยังไม่ได้ซื้อของฉันยังไม่ได้จ่ายของฉันลืมมันจะขุดแรงปะ Oh my god ขุดได้ประมาณล้านกว่าเลยอุ๊ยเก๋แกเก๋มาก ก็คือแบบว่าไม่ต้องรอของฟรีเลยอะทุกคนดูสิเออตอนแรกว่าจะรอแล้วแบบมันจะได้นะทุกคนแต่คราวนี้คือแบบว่าขุดได้อะทุกคนเอออย่างนี้แหละดวงมันสมพงษ์กับความสวยของฉันความสวยของฉันน่ะมันจะทำให้ฉันน่ะโชคดีตลอดเวลาก็อย่างนี้แหละเออใครไม่สวยก็ทำใจหน่อยนะจ๊ะเอาละค่ะหลังจากที่เราไปซุ่มซ้อมซุ่มแบบขุดดินเก็บตังค์มานะคะทุกคนคราวนี้เราก็จะมาปลดล็อกเหมืองด้านใต้นะคะทุกคนซึ่งด้านล่างน่ะมันแบบว่าเป็นน่าจะเป็นจุดที่แบบว่าลึกที่สุดแล้วนะคะทุกคนโอเคในการปลดล็อกใช้หนึ่งร้อยยี่สิบล้านนะคะทุกคนโอเคปลดล็อกเลยเออไหนดูซิเราได้อะไรอืมเราได้ถ้ำแบบถ้ำอัญมณีมาเหรอดูสิทุกคนวิมันมีแบบสัตว์เลี้ยงที่แบบต้องใช้เงินแบบหกโอ้โหหก billion เลยเหรอโอ้ my god ถือว่าเยอะมากเลยนะเนี่ยอุ๊ยคราวนี้มันไม่ได้มีแค่แบบว่าแค่ดินแล้วค่ะทุกคนคราวนี้มันเริ่มมีเพชรแล้วคราวนี้ฉันไม่เปิดละฉันไม่ทำงานแบบพวกร้านเนื้อยงเนื้อย่างละฉันจะทำงานแบบร้านขายเพชรเพราะฉันจะไปขุดฉันจะมาขุดเพชรตรงนี้มันเก๋มันปังมันสับแล้วใครขุดอะไรอีกเนี่ยทำไมมันลึกจัง
อุ๊ยทำไมเธอหน้าตาคุ้นๆจังเลยอ่ะ
หน้าตาคุณคุณอะไร
เจ้าของร้านเนื้อย่างเยียกี้หรือเปล่า
ก็ใช่สิเอาเมื่อกี้คุยกับฉันแล้วทำไมวิ่งลงไปล่ะโอ้ไม่มาคุยกันให้รู้เรื่องกันก่อนแล้วแล้วค่อยโดดลงไปโอเคอุ้ยรอบนี้เริ่มได้เงินเยอะแล้วนะคะทุกคนหลังจากที่ลงมาเหมืองที่สองก็คือแบบเงินเริ่มเยอะขึ้นแล้วอุ้ยเลิศชอบก็คือแบบว่าลงมาแป๊บๆยังไม่ทันไรนะคะทุกคนก็คือแบบว่าได้กระเป๋าเลเวลแบบเลเวลแปดแล้วนะคะทุกคนใช่เลเวลแปดเฮ้ยไม่ได้นับเดี๋ยวแป๊บนึงนะหนึ่งสองสามสี่ห้ากระเป๋าเลเวลห้าอุ้ยคราวนี้ก็คือแบบเก็บเงินได้รัวๆเลยค่ะทุกคนดูสิเออมันเริ่มขุดยากแล้วอุ้ยมันเป็นกล่องดำกล่องทำจากไบเบเนียมปะเนี่ยทำไมขุดยากจังเลยเอาล่ะเดี๋ยวเราขอฟาร์มสักพักนึงก่อนนะคะทุกคนแล้วก็อืมไอไม่รู้ว่ามันจะมีเมืองเหมืองลงไปต่อด้านล่างหรือเปล่านะคะทุกคนเดี๋ยวไอลองขุดดูแป๊บนึงนะคะทุกคน
Eventually.
เอาล่ะค่ะทุกคนก็หลังจากที่ว่าเราเล่นๆมาได้สักพักใช่ไหมคราวนี้ก็คือเราเพิ่งรู้ว่ามันมีฟังก์ชันบางอย่างนะคะทุกคนคือมันสร้างหมวกสร้างเข็มขัดแล้วก็สร้างรองเท้าได้เออแต่ว่าคราวนี้นะเราก็คือขุดหินขุดถ่านขุดเหล็กขุดทองมาแล้วนะคะทุกคนอยากจะบอกว่าคราวนี้นะถ่านหินทองเหล็กแล้วก็เพชรนะคะคราวนี้จะเริ่มจำเป็นแล้วเพราะว่าเราจะต้องใช้ทำหมวกเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำหมวกกันเลยดีกว่าอยากรู้ว่าว่าถ้าเราทำหมวกแล้วมันจะได้อะไรมันจะใส่ได้ใช่ปะเออเดี๋ยวลองทำหมวกก่อนแป๊บนึงอึ๊บโอเคตีบวกตีบวกปิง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 โอ้หมวกกันน็อก อืมเก็บมาตั้งนานได้หมวกกันน็อกระดับนี้หรอโทรถามจริงไหนดูซิว่ามันใส่แล้วมันจะทำอะไรได้อ่าลองใส่ปุ๊บเอ๊บอ่ะใส่แล้วไงต่ออุ๊ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงตัวเราจะมีแบบเป็นหมวกทุกคนแล้วคือหมวกแบนมากเลยเออเนาะตรงยิ่งเป็นขอบขอบตรงนี้นะทุกคนคือคือแบบว่าพวกแร่พวกอะไรเนี่ยจะเยอะมากเลยนะแล้วคราวนี้ก็คือตอนนี้เราน่ะลงไปถึงชั้นสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนของเกาะไม่ใช่เป็นเกาะสิของ map นี้นะทุกคนก็คือมันจะเป็นแบบ feel แบบเป็นน้ำแข็งนี่ไงสามร้อยสี่สิบหกเมตรนะคะทุกคนดูสิโอ้มันเป็นแบบเป็นน้ำแข็งอะทุกคนดูสิเออแล้วคือมันต้องใช้เงินแบบอื เงินก็คือเราไม่พอแน่นอนค่ะทุกคน จริงๆเนาะเออแต่ว่าถ้าถามว่าเราลงมาถึงนี่ได้ก็ถือว่าโคตรเก่งอะทุกคนเอาจริงๆนะถือว่ามันสำเร็จแล้วถือว่ามันแบบว่ามันลึกมากเพราะว่าเกมนี้มันก็แบบว่าค่อนข้างใช้เวลานะคะทุกคนยิ่งเป็นแบบว่ายิ่งเป็นเกมแบบคลิกๆแล้วก็แบบว่าเก็บเงินไปเรื่อยๆแบบมีฟาร์มมีสัตว์อะไรเงี้ยนะคะทุกคนบอกว่าเกมนี้มันต้องใช้เวลาในการเล่นเยอะเนาะโอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปการขุดดินของไอนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไอทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับคลิปนี้ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ